ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แพรวพราวงัดหลักฐานจ่อฟ้องด้านเพจ เลดี้พรทิพย์ณสวีเดน ฟาดกลับรอมานาน เดี๋ยวรถทัวร์คว่ำหน้าศาลรอบสองกลายเป็นมหากาพย์ที่ไม่รู้จะจบแบบไหนนะคะ เมื่อแพรวพราวแสงทองกับอดีตสามีบอสบิ๊กเปิดศึกดราม่านึกว่าจะจบลงที่ศาลแต่กลายเป็นบานปลายไปต่อ เอฟ ซี ตัวยงก่อนหน้านี้นะคะหมอลำแพรวพราวได้มาโพสต์รูปกับพระเอกพร้อมรถหรูป้ายแดงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพัทธนันท์ทศรักษาพร้อมระบุแคปชั่นว่ายินดีด้วยนะคะเก่งมากๆขับขี่ปลอดภัยเฮงๆนะซันวงศธร ตั้งใจทำงานขยันขึ้นร้อยเท่าพันเท่านะคะ ต่อมาเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจสามได้ออกมาโพสต์ขอถามเป็นความรู้ค่ะปกติรถป้ายแดงคือรถมือหนึ่งใช่ไหมคะแล้วถ้ามือสองมาใส่ป้ายแดงคือมันอะไรยังไงหรอคะมันทำได้หรออยากถามเป็นความรู้ค่ะงานนี้นะคะก็เรียกว่าแซะกันไปแซะกันมาและก็มีชาวเน็ตนะคะต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องรถมือสองติดป้ายแดงกันมากมายอาทิเช่น เขาก็บอกอยู่สภาพป้ายแดงเลยเอาป้ายแดงมาใส่ สภาพป้ายแดงแต่ไม่ใช่ป้ายแดง แล้วก็มีชาวเน็ตบางคนนะคะที่เข้ามาให้ความรู้เรื่องนี้ว่ามือสองป้ายแดงคือเจ้าของเก่าไม่ได้ขายรถพร้อมป้ายค่ะและเป็นป้ายแดงของร้านใส่เพื่อรอจดทะเบียนขอเลขป้ายขาวใหม่จากผอ.มันสามารถทำได้ แอดว่าจะป้ายแดงหรือจะป้ายขาวมันก็ไม่สำคัญเท่ารถคันนี้เขาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาจริงไหมพี่น้อง และด้านเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนนะคะยังไม่จบค่ะยังมาโพสต์ถึงเต็นท์รถที่นางเอกและพระเอกไปถอยรถจากเต็นท์นี้มาว่าเต็นท์นี้เขาใช้ป้ายแดงคุ้มนะคะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าผอ.ท่านโพสต์ถามเอาความรู้หรือแซะพี่น้องก็พิจารณาเอาแต่คอมเมนต์เบาๆนะถ้าตังในกระเป๋าไม่มีค่ะและด้านแพรวพราวแสงทองนะคะก็ไม่รอช้ารีบงัดหลักฐานออกมาสู้เตรียมจ่อฟ้องโดยเธอนั้นนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพัฒนันทศรักษาซึ่งเป็นข้อมูลทะเบียนราษฎร์แต่งานนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลใครเพราะว่าปิดข้อมูลส่วนตัวไว้มีเพียงอายุและที่อยู่โดยแพรวพราวนะคะระบุในแคปชั่นภาพว่า ไม่ใช่ว่าไม่ปกป้องตัวเองนะคะ แต่แค่ทำอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้โพสต์หรือว่าบอกทุกเรื่อง เพราะว่าหนูเนี่ยไม่ให้ค่าคนพวกนั้น ต่อไปนี้ใครที่เห็นคลิปหรือว่าโพสต์อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องส่งให้หนูดูนะคะ แต่ขอความร่วมมือส่งให้น้องก้อยปาวาริสา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยหนูเก็บรวบรวมข้อมูลไว้มาสักระยะแล้ว สาวบุรีรัมย์และติดวงเล็บว่าลดสวด งานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจแพรวพราวมากมายนะคะ อาทิเช่น อุ๊ยอุ๊ยเลิศคักแม่ได้เวลาจัดการแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าน้องแพรวเนี่ยไม่ได้นิ่งแน่นอน แค่ไม่พูด คนไม่พูดไม่โพสต์ใช่ว่าจะไม่สู้ ที่ไหนเขาเก็บหลักฐานไม่ได้แหกปากกากากเหมือนบางคนฮึลุยเลยน้องรัก ว่าแต่สามเจ็ดตี้ปาดคือเท่าแท้นึกว่าสี่หกสี่เจ็ดที่ไหนได้น้องค่อยอีกตั้งหลายปีโอ้ย งานเข้าน้องก้อยแชทรัวอีกทีนี้ และทางด้านเพจ Lady พรทิพย์ณสวีเดนนะคะฟาดกลับรัวๆค่ะว่า รอมานานเดี๋ยวรถทัวร์คว่ำหน้าศาลรอบสอง โดยผอ.ได้มาโพสต์รูปขณะไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่พร้อมแคปชั่นว่า กูแจ้งของมึงไปนานแล้วค่ะอีพังพังฟ้องให้ชนะนะจ๊ะนะจ๊ะต่อด้วยโพสต์ที่สองนะคะมีข้อความว่า คนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ค้นทะเบียนราษฎร์และไม่มีสิทธิ์เอาทะเบียนราษฎร์มาโชว์ผิดกฎหมายเมืองก็โง่ไม่เคยเสื่อมคลายได้อีกหนึ่งข้อหาค่ะ ต่อด้วยโพสต์ที่สามนะคะ ภาพฉลองด้วยการจิบไวน์ชิวๆรอพร้อมแคปชั่นว่า วันนี้ทำไมอารมณ์ดีจัง รอฟาดมานานละรถทัวร์คว่ำหน้าศาลรอบแรกยังไม่จำ เดี๋ยวคว่ำอีกสักครั้งก็ได้ค่ะ จัดให้ งานนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ อาทิเช่น คิดอยู่เหมือนกัน ปึกขนาดไหน เอาข้อมูลส่วนตัวคนอื่นมาโพสต์ ต่อให้ปิดบางบางส่วน แล้วส่วนที่ไม่ปิดล่ะ เอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งแบบไม่ปรึกษาใครเลย ปึกครั้งน้องนี่ อยากจะโชว์ อยากจะอวดว่าค้นหามาได้ แต่บ่รู้ว่ามันผิด ฟ้องไปก็เท่านั้น ทนายบอกหวานเลย สัญชาติเขาเปลี่ยนแล้ว ไม่แปลกที่ฟ้องใครก็แพ้ เพราะความรู้พื้นฐานแค่นี้ยังไม่รู้ แล้วก็ยังไม่รู้ไปอีกว่าเอาทะเบียนบ้านเขามาลงแบบนี้ผิดกฎหมาย ขอให้ผอ.ชนะทุกๆอย่าง คนดีตกน้ำบ่อไหลตกไฟบ่ไหม้จ้า เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้เพื่อคนที่เรารักและคนที่รักเราจ้า เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ น้องผอ.สุดยอดมากจ้า ผอ.ฉลองค่ะ ก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างงัดหลักฐาน งานนี้เนี่ยจะลดความที่หน้าศาลอย่างรอบแรกเหมือนกับที่ผอ.ได้กล่าวไว้ไหม เราก็คงต้องรอมาตามกันตอนต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากชาวเน็ตเม้นเบาๆ ถ้าตังในกระเป๋ายังไม่มี เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายค่ะ
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิงสดใหม่จากเราด้วยนะคะ